ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ ความเสียหายของน้ำท่วมครับ แต่บ่ทันลดปานใดครับ แต่ว่าบนเส้นคลองน้ำนาปังเพิ่นนี่ก็ลดแล้วล่ะครับนี่ แห้งแล้วครับ แต่ว่าน้ำได้เซาะดินคันทางคันคลองน้ำนาปังนี่ก็ขาดเสียหายครับ ก็อยู่ในที่เก่านะครับ เส้นบ้านหนองหลวงครับ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ครับ ก็น้ำได้ลดลงไปแหน่ครับ ได้เห็นคันคลองน้ำ ก็ระดับน้ำก็สิอยู่ประมาณ 4 เมตรครับ จากคันคูคลองนี่ครับ คันคูคลองน้ำ น้ำนี่ก็เป็นทะเลเลยครับ เป็นลูกคลื่นลูกคลื่นมาเลยครับ โอ้ นี่คันคูคลองนี่ก็ถือว่าสูงครับ คันคูคลองสูงอยู่ประมาณ 4 เมตรจากพื้นนาครับ โอ้ ครับ น้ำเป็นทะเล ระดับความเสียหายก็เฉพาะโซนอำเภอโนนนารายณ์นี่ก็สิอยู่ประมาณหลายพันไร่กันครับ แต่ว่าน้ำที่ลดลงไปก็ในคันทางนี่คือ ครับ กลายเป็นดินนวม น้ำได้ไหลเซาะดิน คลองน้ำนี่ก็ต้องหางบประมาณมาเฮ็ดใหม่ครับ เพราะว่าพื้นข้างล่างมันอาจสิทรุดครับ เวลาเปิดน้ำเฮ็ดนาปังมาก็มันทรุดครับ ก็สิใช้เวลาหลายมื้อหลายเวลาเติบครับ เพื่อจะบกแบบแห้งลงไปเห็นดินเนาะครับ เพราะว่าคันคูคลองมันสูงแฮงนะครับ คันคูคลองมันอยู่ ที่ผมย่างอยู่นี่ก็อยู่ประมาณ 4 เมตรกว่าครับ จากพื้นคันนาขึ้นมาครับ มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย ก็วันนี้วันที่ 11 เนาะ ตุลา 2565 ครับ โอ้ เสียงลมอาจจะแฮงเด้อครับ เพราะว่า ว่าสิลัดเลาะลงไปท่งลงไปไฮ่ เข้าไปในไฮ่ได้บ่ ผมก็เลยออกมาสำรวจเบิ่งครับ จากผ่านไปแล้วแหละ ที่ท่วมขึ้นมาเลยก็อยู่น้ำ 12 13 วันแล้วครับนี่ 12 13 วัน ก็พืชทางการเกษตร ต้นข้าวต้นหยังก็คงได้เปื่อยเน่าไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับ มันก็บ่เหลือให้เห็น เห็นแค่ตอข้าวที่มันเปื่อยถิ่มไปแหละครับ ครับ มันสร้างความ เฉพาะคลองน้ำนาปังนี่ก็ต้องรื้อเฮ็ดใหม่ เส้นทงเส้นทางนี่ก็ได้รื้ออัดบดใหม่แหละครับ ผมคิดว่า จะสิมีส่วนใด โอ้ มีทุนมีฮอนมาเฮ็ดเนาะครับ เพราะว่ามันแตกมันพังไปกับน้ำหมด ที่เห็นๆ อยู่เป็นน้ำทะเลนี่ก็คือมีแต่ทุ่งไร่ท้องนาแหละครับนี่ มีแต่นาข้าวทั้งนั้นแหละครับ บริเวณนี้ น้ำก็ได้สร้างความเสียหายไปอย่างขนาดใหญ่หลวง นี่ก็น้ำได้ลดระดับจากคลองน้ำลงไปก็เห็นสันดิน นี่ดอกครับ นี่ก็เป็นแท่นปูนที่กั้นน้ำครับ เฮ็ดนาปังเนาะ น้ำมันก็สามารถเซาะให้แตกให้ขาดได้ครับ นี่ครับ น้ำก็ยังไหลข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอยู่ เฮ็ดให้เกิดเป็นหลุม ทางสัญจรไปไฮ่ผมก็หมดครับ ปีนี้ผมลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างจมหายไปกับน้ำหมดเลยครับ ทั้งไฮ่มันทั้งนา ลงทุนไปกับการทำไร่ทำนา ทำสวนไร่มันเนาะครับ หายไปกับน้ำหมดเลยครับ มันเกิดเฮ็ดให้เป็นหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่เลยครับ พื้นดิน ขอโทษขออภัย โอ้ ไข้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ บ่ทันหายดีอยู่ครับ ยังไออยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้มาส่องเบิ่งเส้นทางว่าสิลงไปไฮ่ มันก็เลยมาส่องเบิ่ง โอ้ ก็คงสิไปยากอยู่ครับ เพราะว่าเส้นทางหยังมันก็ตัดขาดตัดหยังไปหมดเลยครับนี่ น้ำกระหึ่มทาง เส้นทางอมน้ำครับ หาดเซาะ เห็นแต่น้ำแล้วก็เป็นทะเลแล้วก็เป็นตาย้านแล้วครับนี่ ลมก็แรง ถ้าคิดจะพายเรือเนี่ยคงสิยากอยู่ครับ เพราะว่าลมมันแฮงเนาะครับ ลมมันแรง ก็ได้ย่างมาบ่ทันถึงครึ่งเส้นทางแล้วครับนี่ ต้องกลับคืนก่อนครับ มาอัปเดตสถานการณ์น้ำที่ได้ลดจากคันคูลงไปแล้วเนาะ แต่น้ำในที่เป็นนานี่ก็ยังอลังการอยู่ครับ ฟังเสียงลมเสียงน้ำเนาะ มันเซาะ น้ำมันตี ก็สร้างความเสียหาย โอ้ ดันไปไฮ่พุ้นน่ะนี่
ลงไปดึงแพ
อ๋อ
ซอยมันขี่มอไซค์ไป เอาลงเรือลงไปจอดที่ จอดที่พุ้นเลย
โอ้ มอไซค์มันลุยไปได้แล้วแม่นบ่นี่
ได้ มอไซค์ซื่อๆ ลุยไปได้
อ๋อ
มันสิฮอดอยู่ โอ้ย ลมแฮง
โอ้ย ให้สิไปฮอดเอา ลมก็แรงครับ พายเรือเพื่อสิฮอดบ่อนโป๊ะเครื่องสูบน้ำครับ เพิ่นเป็นพนักงาน อบต. ครับ เฒ่าแก่ทูน สักหน่อยก็ได้เก็บเกี่ยวข้าว 15 โซนโนนบ้านที่น้ำบ่ท่วมครับ เพิ่นก็เป็นทั้งพนักงานใน อบต. ดูแลเครื่องสูบน้ำนาปังครับ ของน้ำ เปิดเครื่องสูบน้ำดูแลของ อบต. หนองหลวงครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ น้ำท่วมโลก ขนาดน้ำได้ลดระดับลงไปได้นี่ครับ โอ้ ลมอาจจะเข้าในโทรศัพท์เสียงดังแหน่เด้อครับ เพราะว่า ออกมาถ่ายคลิป มาสำรวจเบิ่งเส้นทางครับ ว่าสิเข้าไปไฮ่ ว่าน้ำสิได้ท่วมศาลยาพ่อผมบ่เนาะ ก็เลยเข้าซอมเบิ่ง อาจสิไปยากอยู่ครับ เพราะว่าดินมันยังน่วมครับ ดินเละเนาะครับ มอไซค์สัญจรไปก็อาจสิลำบาก ก็เลยมาบ่ฮอดเคิ่งเส้นทางดอกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ